สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกวาวเครือขาวกันนะคะ กวาวเครือขาว มีประโยชน์ใช้เป็นยาแผนไทยเพื่อฟื้นสภาพของสตรีสูงวัย เนื่องจากมีส่วนประกอบที่เป็นเอสโตรเจนจากพืช ซึ่งสารสำคัญที่พบในหัวกวาวเครือขาวนะคะ เป็นสารที่ออกฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจนในเพศหญิง ได้แก่ไมโลเอสทอลและดีออกซีไมโลเอสทอล ซึ่งมีฤทธิ์แรงแต่มีปริมาณน้อย และไฟโตเอสโตรเจนนะคะ ที่มีฤทธิ์อ่อนแต่มีปริมาณมากกว่า จำพวกไอโซฟลาโวนอยด์เป็นต้น ทำให้กวาวเครือขาวนะคะ ช่วยรักษาสมดุลของฮอร์โมนเพศหญิงในสตรีวัยหมดประจำเดือน เช่น ป้องกันโรคหัวใจ และโรคหลอดเลือด โรคกระดูกพรุน และอาการของสตรีวัยหมดประจำเดือน เป็นต้นค่ะ กวาวเครือขาวหรือชื่อวิทยาศาสตร์คือ Pueraria candarica Ham var mirifica เป็นพืชในวงศ์ลีกูมิโนซีค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นลักษณะทางพฤกษศาสตร์ค่ะ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ได้แก่ ใบ ดอก และหัวหรือลำต้นใต้ดินค่ะ ใบของกวาวเครือขาวนะคะ เป็นประกอบแบบนิ้วมือ มีใบย่อยสามใบ มีขนาดใหญ่ รูปไข่กว้าง แปดถึงสิบห้า เซนติเมตร ยาว สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร มีสีเขียวคล้ายกับใบถั่วคล้าค่ะ สำหรับดอกนะคะ เป็นดอกเดี่ยว มีขนาดใหญ่คล้ายกับดอกแค มีสีน้ำเงินอมม่วง จะออกดอกเมื่อต้นมีอายุมากค่ะ และสุดท้ายนะคะ หัวหรือลำต้นใต้ดินค่ะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร มีรูปร่างคล้ายกับหัวมันแก้วค่ะ สำหรับส่วนที่ใช้และสรรพคุณทางยานะคะ จะใช้หัวแก่หรือเปลือกเผาค่ะ สรรพคุณนะคะ เป็นยาอายุวัฒนะสำหรับผู้สูงอายุ ใช้ได้ในทั้งชายและหญิงค่ะ ทำให้กระชุ่มกระชวย ทำให้ผิวหนังเหี่ยวย่นกับเต่งตึงมีน้ำมีนวลค่ะ กระตุ้นเต้านมขยายตัว สตรีที่มีปัญหาปวดประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นการเพาะปลูกค่ะ กวาวเครือขาวเป็นพืชตระกูลถั่ว ควรเพาะปลูกในช่วงฤดูฝนค่ะ การเตรียมดินนะคะ เหมือนกับการปลูกถั่วทั่วไป โดยการไถดะหนึ่งครั้ง ไถแปลงหนึ่งครั้ง แล้วไถพรวนกำจัดวัชพืชออก พร้อมกับการหว่านปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก พรวนไปด้วยกัน แล้วยกร่องเป็นการระบายน้ำหรือทางเดินน้ำประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร แปลงกว้างประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร ถึง หนึ่ง เมตรค่ะ สำหรับวิธีการปลูกนะคะ นิยมเพาะเมล็ดก่อน โดยนำเมล็ดแช่น้ำไว้หนึ่งคืน แล้วนำมาปลูกในกระบะเพาะเมล็ด ที่มีส่วนผสมของขี้เถ้า แกลบ พอกวาวเครืองอกเป็นต้นอ่อนสูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร จะแยกลงถุงเพาะชำ โดยผสมดินปุ๋ยคอกและมะพร้าวสับ แล้วนำต้นกล้าปลูกลงถุง ถุงละหนึ่งต้น แล้วนำไปเรียงในโรงเรือนเพาะชำ รดน้ำให้สม่ำเสมอ โดยมีหลักปักหรือไม้ไผ่ เพื่อให้กวาวเครือเลื้อยได้เต็มที่ กวาวเครือต้องการแสงแดดจัดค่ะ การเก็บเกี่ยวนะคะ จะเก็บเกี่ยวในฤดูแล้งค่ะ วิธีการเก็บเกี่ยวนะคะ กวาวเครือนิยมขุดเมื่อมีอายุ หนึ่งถึงสอง ปี โดยการตัดต้นกวาวเครือออกให้หมด แล้วค่อยๆขุดช่องโคนต้น จะเห็นรากที่มีหัวติดอยู่ และจะค่อยๆขุดล้อมหัวขึ้นมาค่ะ สำหรับการแปรรูป การบรรจุ และการเก็บรักษานะคะ การแปรรูปหลังการเก็บเกี่ยวนะคะ เมื่อได้กวาวเครือมาแล้ว นำหัวกวาวเครือล้างน้ำให้สะอาด แล้วผึ่งให้แห้ง ปอกเปลือกออกแล้วหั่นให้บาง จากนั้นนะคะ นำไปตากแดดจนแห้ง แล้วนำไปอบอีกครั้งจนแห้งสนิทค่ะ เมื่อได้กวาวเครือที่แห้งสนิทแล้วนะคะ ถ้าคุณภาพดีจะมีสีขาวเป็นแผ่นบางๆ นำมาบรรจุที่สะอาด และปิดปากถุงให้เรียบร้อยค่ะ ห้ามโดนน้ำโดยเด็ดขาดค่ะ ถ้าโดนน้ำนะคะ จะเกิดเชื้อราทันที และควรเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องปกติค่ะ ไปนะคะจะเป็นองค์ประกอบทางเคมีค่ะ กวาวเครือขาวนะคะ มีสารที่มีฤทธิ์คล้ายเอสโตรเจนฮอร์โมนค่ะ ได้แก่สารกลุ่มโคมีน สารกลุ่มฟลาโวนอยด์ค่ะ สารกลุ่มโคมีน เช่น ไมโลเอสทอล เป็นสารที่มีฤทธิ์คล้ายเอสโตรเจน พบปริมาณ สิบห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมของกวาวเครือที่แห้ง มีรูปผลึกสองแบบคือ ไฮเดรตฟอร์ม และแอนไฮเดรตฟอร์มค่ะ และสารกลุ่มฟลาโวนอยด์ เช่น พูราริน เป็นสารประกอบไอโซฟลาโวนอยด์ มีผลต่อการรักษาภาวะอ้วน ภาวะดื้อต่ออินซูลิน ความดันโลหิตสูง ภาวะไขมันในเลือดผิดปกติ และภาวะหลอดเลือดแข็งตัว ต้านการเกิดโรคมะเร็ง มีผลให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้น ป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบค่ะ และเจนิสไทน์ เป็นสารที่ออกฤทธิ์คล้ายเอสโตรเจน ลดภาวะกระดูกพรุน ลดไขมันอุดตันในเส้นเลือด และยับยั้งกระบวนการเกิดมะเร็งค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการศึกษาทางเภสัชวิทยาค่ะ การทดลองในหนูเพศเมียที่กินกวาวเครือขาวพบว่ามีผลยับยั้งการให้นมของหนูที่กำลังให้นม โดยไปยับยั้งการเจริญของต่อมน้ำนมและการสร้างน้ำนม มีผลป้องกันการตั้งครรภ์ และเมื่อให้หนูกินในช่วงตั้งท้องวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบติดต่อกัน หรือให้กินในช่วงที่มีการเคลื่อนย้ายของตัวอ่อน จะทำให้เกิดการแท้ง และเมื่อให้ในหนูที่ตัดรังไข่ออกและกินกวาวเครือขาว พบว่าน้ำหนักของมดลูกและปริมาณของเหลวในมดลูกเพิ่มขึ้น เช่นเดียวกับที่พบในหนูที่ได้รับเอทินิลเอสตราไดออล และมีรายงานว่ากวาวเครือขาวมีฤทธิ์คุมกำเนิดที่ดี ในหนูขาวเมื่อให้ในขนาด หนึ่ง กรัม per ตัว per สัปดาห์ค่ะ ส่วนผลของกวาวเครือขาวต่อหนูเพศผู้นะคะ พบว่าสัตว์มีพฤติกรรมการสืบพันธุ์ลดลง และมีขนาดและน้ำหนักอัณฑะ อีพิดิไดมิส ต่อมลูกหมาก และเซมินอลเวสิเคิลลดลงค่ะ รวมทั้งมีจำนวนตัวอสุจิและเปอร์เซ็นต์การเคลื่อนไหวของตัวอสุจิลดลงค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการศึกษาทางคลินิกค่ะ ฤทธิ์ต่อระบบสืบพันธุ์ การศึกษาทางคลินิกในระยะที่สองในอาสาสมัครกลุ่มก่อนและหลังวัยหมดประจำเดือนที่มีอาการพร่องฮอร์โมนเอสโตรเจนจำนวน สามสิบเจ็ด ราย ใช้เวลา หก เดือน พบคะแนนของอาการวัยหมดระดูลดลงจาก สามสิบห้าจุดหก เป็น สิบห้าจุดหนึ่ง และ สามสิบสองจุดหก เป็น สิบสามจุดหกเก้า ในกลุ่มที่ได้รับ ห้าสิบ มิลลิกรัม per day และ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม per day ตามลำดับ อาจพบอาการข้างเคียงคือ อาการคัดตึงเต้านมประมาณร้อยละ สามสิบห้า และอาการเลือดออกกะปริดกะปรอยประมาณร้อยละ สิบหกจุดสอง ค่ะ ไปนะคะจะเป็นการศึกษาทางพิษวิทยาค่ะ การศึกษาพิษเฉียบพลันของผงหัวกวาวเครือขาวในรูปผงยาแขวนตะกอนในน้ำ พบว่าไม่ทำให้เกิดอาการพิษเฉียบพลันในหนูถีบจักร ขนาดที่ทำให้สัตว์ทดลองตายครึ่งหนึ่งมีค่ามากกว่า สิบหก กิโลกรัม per น้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ การทดสอบพิษกึ่งเรื้อรังในหนูขาวพันธุ์วิสตาโดยการป้อนผงหัวกวาวเครือขาวในรูปผงยาแขวนตะกอนในน้ำขนาด สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน มิลลิกรัม per กิโลกรัม per วันติดต่อกันทุกวันเป็นเวลา เก้าสิบ วัน พบว่าการให้ในขนาด สิบ และ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม per กิโลกรัม per วัน ไม่ทำให้เกิดความผิดปกติต่อค่าโลหิตวิทยา และค่าทางชีวเคมีหรือพยาธิสภาพใดๆ แต่การให้ในขนาด หนึ่งพัน มิลลิกรัม per กิโลกรัม per วัน ทำให้หนูเกิดภาวะโลหิตจาง จำนวนเม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือด ระดับคอเลสเตอรอล น้ำหนักอัณฑะของหนูเพศผู้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ และมีอัตราการเกิดไฮเพอรีเมียของอัณฑะค่ะ ส่วนในหนูเพศเมียนะคะที่ได้รับในขนาด หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน มิลลิกรัม per กิโลกรัม per วัน พบว่าระดับคอเลสเตอรอลลดลง มดลูกบวมเต่ง มีอัตราการเกิดแคสที่ไตสูงกว่ากลุ่มควบคุมอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรูปแบบผลิตภัณฑ์ ข้อบ่งใช้ ขนาด และวิธีใช้ค่ะ รูปแบบผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นรูปแบบผงค่ะ ข้อบ่งใช้ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กวาวเครือขาวจัดเป็นตัวยาตัวหนึ่งในตำรับยาบำรุงร่างกาย สำหรับสรรพคุณในการบรรเทาอาการของสตรีวัยหมดประจำเดือนค่ะ ขนาดนะคะ จากผลการศึกษาพิษกึ่งเรื้อรังของกวาวเครือขาว โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จึงแนะนำว่า เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคขนาดใช้ของผงกวาวเครือขาวในคนไม่ควรเกิน หนึ่งถึงสอง มิลลิกรัม per กิโลกรัม per วัน หรือประมาณวันละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัม ซึ่งปัจจุบันนะคะ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากำหนดขนาดรับประทานของกวาวเครือขาวไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิกรัม per วันค่ะ วิธีใช้นะคะ รับประทานกวาวเครือขาวผสมน้ำผึ้งขนาดเท่าเมล็ดพริกไทยหนึ่งเมล็ดต่อวัน รับประทานมากจะทำให้มึนเมาเป็นพิษ คนหนุ่มสาวไม่ควรรับประทานค่ะ ในส่วนของข้อห้ามใช้ ข้อควรระวัง อาการไม่พึงประสงค์ และ interaction มีดังนี้ค่ะ ข้อห้ามใช้นะคะ ห้ามใช้ในหญิงวัยเจริญพันธุ์ค่ะ เพราะสารที่มีฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเพศหญิงในกวาวเครือขาวมีความแรงของตัวยา จะรบกวนการทำงานของฮอร์โมนเพศ และระบบประจำเดือนได้ค่ะ ควรระวังนะคะ คือห้ามรับประทานเกินกว่าขนาดที่แนะนำให้ใช้ค่ะ และไม่ควรรับประทานติดต่อกันนานกว่า สอง ปี เพราะหากได้รับติดต่อกันนานเกินไปนะคะ จะเป็นสาเหตุให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและมะเร็งเต้านมได้ค่ะ ส่วนอาการไม่พึงประสงค์นะคะ จะมีคลื่นไส้อาเจียน เลือดออกผิดปกติทางช่องท้อง เวียนศีรษะ และเจ็บเต้านมค่ะ ท้ายนะคะ interaction ค่ะ กวาวเครือขาวนะคะ จะมี interaction กับยาคุมกำเนิดค่ะ เพราะยาคุมกำเนิดบางชนิดมีองค์ประกอบของเอสโตรเจน ซึ่งกวาวเครือขาวมีประสิทธิภาพเช่นเดียวกับเอสโตรเจน แต่ไม่มีความแรงเทียบเท่ากับเอสโตรเจนที่อยู่ในยาคุมกำเนิดค่ะ ดังนั้นการรับประทานกวาวเครือขาวร่วมกับยาคุมกำเนิดอาจไปลดประสิทธิผลของยาคุมกำเนิด แต่หากรับประทานยาคุมกำเนิดร่วมกับกวาวเครือขาว ควรใช้การคุมกำเนิดแบบอื่นร่วมด้วยค่ะ เช่นการใช้ถุงยางอนามัยค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงนำกวาวเครือขาวไปใช้ประโยชน์ในผู้สูงวัยที่เข้าสู่วัยทอง เพื่อใช้เป็นฮอร์โมนทดแทน และนำกวาวเครือขาวไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆ เช่น ครีมเสริมหน้าอก เจลสำหรับทาตาเพื่อลดรอยย่น เป็นต้นค่ะ ค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคนคงได้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรกวาวเครือขาวไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ